เกรด Player นะครับสำหรับเนื้อผ้าเนี่ยเกรด Player จะเป็น Dri-FIT Advanced นะครับส่วนสำหรับเกรด Stadium นะครับก็จะเป็น Dri-FIT ธรรมดานะครับซึ่ง Dri-FIT เนี่ยเราก็รู้กันอยู่แหละว่าเป็นเทคโนโลยีที่นำพาเหงื่อออกจากร่างกายไปสู่เสื้อผ้าแล้วก็ระบายอากาศได้ดีได้เร็วที่สุดนะครับ Dri-FIT Advanced คือจะล้ำหน้าแล้วก็ขั้นกว่านะครับความแตกต่างต่อมานะครับก็คือตัวนี้เลยครับตัว Flex นั่นเองนะครับสำหรับเกรด Player นะครับเป็น Flex ยางนะครับอัดด้วยความร้อนนะฮะเพื่อทำให้เสื้อผ้าเนี่ยดูพรีเมียมดูสวยงามมากขึ้นนะครับส่วนตัว Stadium นะครับก็จะเป็นการปักนะครับใช้ด้ายปักโลโก้นะครับสำหรับ Flex เนี่ยมีข้อดีก็คือนักกีฬาเนี่ยมีการเคลื่อนไหวมีการวิ่งตลอดเวลานะครับแล้วถ้าเกิดว่าเป็นปักนะฮะก็จะมีการระคายเคืองทำให้รู้สึกคันรู้สึกไม่สบายตัวครับอาจจะทำให้เกิดอาการบาดเจ็บได้ด้วยนะครับ Supersports สวัสดีครับ มาพบกับอาร์ตอีกแล้วนะครับในช่วง Supersports Review นะครับบอกเลยว่าวันนี้เอาใจแฟนทีมหงแดงนะครับก็คือนี่เลยเสื้อฤดูกาลใหม่ครับ 2024 แล้วก็ 2025 นะครับก็ยังอยู่กับ Nike เหมือนเดิมนะครับวันนี้อาจจะมารีวิวด้วยกัน 3 ตัวนะครับ 2 แบบนะครับนี่เลยตัวนี้เป็นแบบเกรด Player นะครับแล้วก็มีเกรด Stadium นะฮะแล้วก็ที่อาใส่ก็เป็นเกรด Stadium แต่ว่าเป็นเสื้อของผู้รักษาประตูหรือโกนั่นเองก็จะมีความแตกต่างกันเล็กน้อยนะครับแต่ว่าราคาก็ต่างกันด้วยนะครับสำหรับข้อแตกต่างของเสื้อ 2 เกรดนี้นะครับก็มีด้วยกันตามนี้เลยครับเกรด Player นะครับสำหรับเนื้อผ้าเนี่ยเกรด Player จะเป็น Dri-FIT Advanced นะครับส่วนสำหรับเกรด Stadium นะครับก็จะเป็น Dri-FIT ธรรมดานะครับซึ่ง Dri-FIT เนี่ยเราก็รู้กันอยู่แหละว่าเป็นเทคโนโลยีที่นำพาเหงื่อออกจากร่างกายไปสู่เสื้อผ้าแล้วก็ระบายอากาศได้ดีได้เร็วที่สุดนะครับ Dri-FIT Advanced คือจะล้ำหน้าแล้วก็ขั้นกว่านะครับที่ตัวเสื้อเนี่ยจะมี texture นะครับเป็นรูๆนะครับเพื่อเพิ่มการระบายอากาศได้ดีระบายน้ำออกไปนะครับจุดที่มีเหงื่อเยอะเนี่ยตรงนั้นก็จะมีรูเยอะเพื่อระบายอากาศได้เร็วระบายน้ำออกไปได้เร็วส่วนสำหรับเกรด Stadium นะครับเนื้อผ้าเนี่ยจะเป็นเนื้อผ้าเดียวกันทั้งตัวเลยนะครับเพราะว่าสำหรับเกรด Stadium เนี่ยก็คือจะให้แฟนบอลใส่นะครับแล้วก็อาจจะมีเตะบ้างเล็กน้อยแต่ว่าอาจจะไม่ถึงขั้นเกรด Player แบบนักกีฬานั่นเองนะครับความแตกต่างต่อมานะครับก็คือตัวนี้เลยครับตัว Flex นั่นเองนะครับสำหรับเกรด Player นะครับเป็น Flex ยางนะครับอัดด้วยความร้อนนะฮะเพื่อทำให้เสื้อผ้าเนี่ยดูพรีเมียมดูสวยงามมากขึ้นนะครับส่วนตัว Stadium นะครับก็จะเป็นการปักนะครับใช้ด้ายปักโลโก้นะครับสำหรับ Flex เนี่ยมีข้อดีก็คือนักกีฬาเนี่ยมีการเคลื่อนไหวมีการวิ่งตลอดเวลานะครับแล้วถ้าเกิดว่าเป็นปักนะฮะก็จะมีการระคายเคืองทำให้รู้สึกคันรู้สึกไม่สบายตัวครับอาจจะทำให้เกิดอาการบาดเจ็บได้ด้วยนะครับทางเกรด Player ก็เลยทำเป็นตัว Flex ขึ้นมานะครับเพื่อให้นักกีฬาเนี่ยสวมใส่แล้วรู้สึกสบายตัวที่สุดระบายอากาศได้ดีที่สุดแล้วก็ทำให้แห้งไวที่สุดนะครับต่อมานะครับเราจะพูดถึงการดีไซน์ของเสื้อตัวนี้นะครับว่ามี inspiration มาจากไหนนะครับสำหรับแพ็ค 2024 ถึง 2025 นะครับจะได้ inspiration มาจาก You Never Walk Alone นะครับ YNWA สำหรับตัว You Never Walk Alone นะครับก็จะเป็นสโลแกนของทางลิเวอร์พูลนั่นเองนะครับจะใช้สีที่เรียกว่า Chrome Yellow นะครับแล้วก็ตัวปกเสื้อครับได้แรงบันดาลใจมาจากปี 1984 นะครับ ซึ่งเสื้อในยุคนั้นเนี่ยก็จะใช้สีขาวสีเหลืองแล้วก็สีแดงมาตกแต่งนะครับ จะเรียกได้ว่ามันล้อกันไปเลยนะ ปกเสื้อขาวเหลืองแดงนะครับ ก็จะมาอยู่กับตัว You Never Walk Alone นะฮะ ก็จะเป็นสีเหลืองล้อกันไป แล้วยิ่งตาสโมสรก็เป็นสีเหลืองนะครับ เรียกได้ว่าสวยงาม แล้วก็ด้านหลังบริเวณคอเสื้อนะครับ ก็จะมีเลข 97 นะครับ แล้วก็มีคบเพลิงนะครับ เพื่อรำลึกถึงเหตุการณ์ฮิลโบโลด้วยนะครับ ซึ่งดีไซน์ของเสื้อเกรด Player แล้วก็เกรด Stadium นะครับ จะเหมือนกันเลยนะครับ เรียกได้ว่าเอ้ยนักเตะใส่แบบเอ้ยมีดีไซน์สวยงาม เราก็สามารถซื้อเกรด Stadium ใส่ได้เหมือนกันเลยนะครับ แล้วก็สำหรับตัวเสื้อตัวที่อาร์ตใส่อยู่นะครับ ก็เป็นเสื้อของผู้รักษาประตูหรือโกลนั่นเองนะครับ ก็ตัวนี้จะเป็นเกรด Stadium นั่นเองนะครับ สวยงามเลยนะ ใส่รู้สึกผ้าแห้งสบายด้วยระบายอากาศได้ดีด้วยครับสำหรับราคานะครับสำหรับเกรด Player นะฮะจะอยู่ที่ 4,600 บาทนะครับเรียกได้ว่าคุ้มค่าคุ้มราคามากนะครับแล้วก็เกรด Stadium นะครับที่อาศัยอยู่แล้วก็ตัวด้านหลังเลยนะฮะก็อยู่ที่ 2,900 บาทนะครับเหมาะกับแฟนบอลทีมรักทีมลิเวอร์พูลแน่นอนครับสำหรับใครที่สนใจเสื้อลิเวอร์พูลนะครับในฤดูกาล 2024 ถึง 2025 นะครับสามารถเข้าไปเลือกซื้อได้เลยที่ Supersports สาขาใกล้บ้านท่านนะครับวันนี้นะครับอาร์ตก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับแล้วก็ฝากช่อง YouTube Supersports ด้วยนะครับ ฝากกดไลค์ กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งติดตามไว้ครับ เพื่อไม่ให้พลาดคอนเทนต์ดีๆจากทาง Supersports สำหรับวันนี้ขอบคุณครับ